พูดถึงการบวชแล้วนะครับ ขออนุญาตในการแบ่งปันประสบการณ์แล้วกันนะครับ คือผมมีพี่ ซึ่งบวช ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละครับ และทีนี้ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้บวชในช่วงนั้น ผมก็เลย อ ขอเป็นศิษย์ลูกศิษย์วัด
อืม
นะครับ ก็ไปอยู่วัดเลย อยู่วัดที่พี่พี่ผมบวชเนี่ยครับ แล้วก็รับใช้พระแล้วก็เดินตามเดินถือของเลยในทุกเช้าก่อนจะไปทำงานอ่านข่าวช่องห้านะครับ แต่ว่า ผมมีข้อติดใจสงสัยคือว่า หลวง เราเรียกหลวงลุงที่ที่บวชให้ ก็เป็นพระผู้ใหญ่เหมือนกัน แกจะชอบให้ให้เราไปนวด และชอบเหมือนกอดเราอะฮะ
อืม
คือคือถ้าจะผมไม่ทราบเจตนาว่าคือสมมติ
เขาอาจจะเมตเขาอาจจะเมตตาก็ได้มั้ง
ครับ <laughs> สมมุตินะฮะก่อนเช้าผมทำวัดทำอะไรเรียบร้อยแล้วจะไปทำงานแล้วทำมาอากอดหน่อยพอกลับมาผมก็กลับมาหลังจากทำงานเสร็จ ก็ก็กอดหน่อย
ก็ไม่เห็นเป็นไร
ผมผมก็เลยเลยเลยทำยังไงครับ
เขาอาจจะมองเราไปเป็นลูกเป็นหลานก็ได้
ครับ
อืมไปคิดอะไรมาก โอ้
มันมันมัน มันนิดหน่อยฮะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ก็มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันติดใจมาจนถึงทุกวันเนี่ย
แล้วสุดท้ายได้บวชไหมล่ะ
คือคือผมไม่ได้บวชอยู่แล้วนะฮะในช่วงนั้น
เอาเหรอเอาบวชไหมล่ะเนี่ยวันที่ห้านี่เขาจะรับสมัครเลย
ใช่ครับก็คือไปเป็นศิษย์วัด ถ้ามีโอกาสครับ
รับรองฉันไม่เรียกคุณก่อนหรอก
<laughs> ก็เลยอยากจะถามว่าอย่างอย่างพระกับฆราวาสเองนะฮะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้หรือว่าแล้วแต่เจตนาครับหลวงปู่
เอาเราไม่รู้เขาเจตนาของผู้ทำเขาคิดอะไรบางทีคนแก่คนเฒ่าเห็นลูกหลานหน้าตาแจ่มใสก็ ฉันว่าคุณน่าจะภูมิใจมากกว่านะผู้บอกดีกว่าเฮ้ยมึงไปไกลๆไกลหูไกลตาก็ไปรำคาญแล้วกันเห็นหน้ามึงแล้วกินข้าวไม่ลงไอ้การที่เขาเรียกมาก่อนนี่มันก็น่าจะแสดงว่าเออเขาเมตตาเขารักใคร่นะ ทำไมเหรอไม่พอใจหรือเขาไม่มีทิป
จบครับ
เออ จบ